สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมารีวิวแผง ซึ่งแผงทางซ้ายมือเนี่ยเป็นแผงโพลี่ แต่ว่าขวามือเนี่ยเป็นโมโนนะคะ โพลี่ซ้ายมือเนี่ย สังเกตไหมคะว่ามันจะเป็นเซลล์มันจะไม่เต็มนะคะ เขาถึงเรียกว่า half cut cell นะคะ ใน 1 เซลล์เนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็นเส้น busbar อยู่ 5 เส้นนะคะ เซลล์ตรงนี้เป็น 144 เซลล์ นะคะ ในขณะที่แผงโมโนนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นโมโน half cut cell 400 วัตต์ของ SUNTECH เหมือนกันนะคะ ลักษณะเซลล์ก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่าทุกคนดูสี ชัดเจนไหมคะ โมโนสีจะเข้มกว่าโพลีนิดนึง และ จะมีเส้นตัดอยู่ตรงกลางนะคะ มันก็เลย เรียกว่า half cut cell นะคะ ดูลักษณะทางกายภาพ ถ้าสังเกตดูแผงโมโนจะยาวกว่าแผงโพลีอยู่นิดเดียว เห็นไหมคะข้างบน ยาวกว่านิดเดียวจริงๆนะคะ ในขณะที่ความกว้างเนี่ยก็เท่ากันนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวด้านหลังให้ดูค่ะว่าลักษณะมาแตกต่างกันยังไงใน EP ต่อไปค่ะ